ทุกคนวันนี้นะคะแขจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เมือง Bern ซึ่งเป็นเมืองหลวงของที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตรงนี้เป็นวิวที่สวยมากๆทุกคนเป็นวิวที่แบบ ตอนเย็นๆนะคะ คนสวิสเขาก็จะมาแบบนี้นะคะ มานั่งชมวิวกันแบบนี้โอ้โหแต่ว่าแบบร้อนมากเลย แสบตามาก คือตอนนี้เป็นช่วง ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะเห็นวิวเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือเมือง Bern ค่ะ ข้างหลังที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ คืออาคารรัฐสภาก็คือที่ทำงานของรัฐบาลสวิสที่มีทั้งหมด 26 รัฐนะคะ เป็นที่อยู่ของรัฐบาลกลาง เขาก็จะทำงานกันตรงนี้ แล้วตรงเนี้ย คือเวลาฟ้าเปิดค่ะ คนสวิสอะเขาก็จะมานั่งชมวิวแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้วิวสวยงามมาก เดี๋ยวแขให้ดูนะ นี่ วิวตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้เลย ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพอดีมันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากดูทุกคนดูนะ ดีมาก นี่นะเราจะคนเขาก็จะมีเก้าอี้นั่งชมวิวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ คือตรงนี้จะเป็นที่ทำงานของรัฐบาลกลางของที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่วนนี่คนก็คือเยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้คนจะมาดูวิว ตอนนี้อากาศคือวิวดีวิวดีมาก เดี๋ยวแขให้ดูวิวตรงด้านนี้นะ นี่นะคือจุกมาก คือ ถ้าเรามาเจอวิวที่นี่นะคะ แล้วเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็เป็นฟ้าเปิดแบบนี้นะ คือตอนนี้คือ sunny คือแบบฟ้าเปิดมากนะ นี่วิวตรงด้านโน้นนะ เป็นวิวสะพานที่คือคุณแขทำงานอะไรที่ไทยไหมคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานค่ะ ไม่ได้ทำงานที่ไทยนะคะ แขกำลังจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ ปีหน้า แต่ว่าปีนี้แขมาสำรวจสวิตเซอร์แลนด์ก่อน เพื่อที่ จะพาคนไทยมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้กี่องศาคะเชื่อนี่แขอยู่เมือง Bern ค่ะ เป็นเมืองหลวงของที่สวิตเซอร์แลนด์ เป็นเมืองที่ถูกจัดอันดับเป็นเมืองที่น่าอยู่1 ใน 10ของโลกค่ะ เพราะว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่ยูเนสโกนะคะ เมืองยูเนสโกให้เป็นแบบยกให้เป็นมรดกโลก เพราะเขาอะค่ะเพราะที่เมือง Bern เนี่ยเขาสามารถรักษาสภาพเมืองนะให้อยู่ในสภาพเดิมอะได้แบบเป็นร้อยๆปีเลยค่ะ คือเมืองนี้มีอะไรที่สวยๆแบบเยอะมากนอกจากวิวตรงนี้นะ ที่ทุกคนเห็นวิวตรงนี้นะคะ นี่คือวิวแบบบ้านเมืองเก่าของเขานะคะ ซึ่งแขจะบอกเลยว่าสวยงามมาก นี่คือ ที่เมืองหลวงของที่สวิตมีแมวตามทางไหมคะ แขไม่เห็นหมาจรจัด ไม่เห็นแมวจรจัดเลยนะ ที่นี่คือแทบจะไม่เห็นเลย เพราะว่าคนสวิสจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับการมีเขาเรียกว่ามีสัตว์เลี้ยงมาก คนที่จะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ต้องดูแลค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ อย่างน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ย คือเขาจะมีทำประกันอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ บ้านน่ารักมากเลย ใช่ ทุกคนดูดิ คือถ้าทุกคนสังเกตอะเราจะเห็นวิวแบบว่าภูเขาหิมะเห็นไหมเห็นภูเขาหิมะไหมตรงนี้ใช่แล้วก็เป็นสะพานแขไม่แน่ใจว่ากล้องแขชัดหรือเปล่าเห็นไหมตรงสะพานนั้นน่ะทุกคนสวยงามมากดูดิ สวิตเนี่ยไม่ได้มีแค่วิวสวยๆแบบนี้นะคะยังมีอะไรอีกแบบเยอะแยะเยอะแยะมากเลยค่ะ ใบไม้เอามาฝาก Oh my god 3 เดือนใช่แขกมาแบบยาวมาก3เดือนแบบนี้ค่ะทุกคนดูนะแขกให้ดูวิวดูวิวแบบอีกฝั่งด้านนี้นะดูดิ คนเห็นคนไหมคนเขาก็จะแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมานั่งชมวิวในตอนเย็นๆแบบนี้ค่ะหัวบังมากใช้ภาษาอะไรสื่อสารครับที่สวิตนะคะอย่างที่เมือง Bern เนี่ยคนที่นี่ส่วนมากเขาจะพูดกันได้2ภาษาคือภาษาฝรั่งเศสกับเยอรมันเพราะว่าแขจะบอกว่าที่สวิตเนี่ย ถ้าพูดได้แค่ภาษาเดียวเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ยากนิดหนึ่งเพราะสมมุติว่าเมืองประเทศสวิสเป็นประเทศเล็กๆใช่ไหมคะแล้วเป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่าหลากหลายเชื้อชาติมากเขาจะพูดกันได้4ภาษาใช่ไหมคะภาษาราชการน่ะถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยแถวๆในเมืองแถวๆแบบซูริก Bern อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Fribourg เขาจะพูดเยอรมันกันแต่เขาก็จะพูดภาษา แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆพวกเจนีวา ก็คือพวกฝรั่งเศสโลซานอะไรเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ฝั่งที่อยู่ใกล้ๆอิตาลีพวกลูกาโนโลกาโนเขตที่รัฐทิชิโนเนี่ยเขาจะพูดภาษาอิตาเลียนก็คืออยู่ใกล้กับอิตาลีนะประมาณ5%นะที่พูดอิตาลีอะเพราะฉะนั้นน่ะคนที่อยู่ที่เมืองเนี้ยส่วนมากเขาจะพูดภาษาท้องถิ่นภาษาท้องถิ่นก็คืออยู่ใกล้กับที่ไหนอยู่ใกล้กับเยอรมันก็จะพูดเยอรมันได้อยู่ใกล้ฝรั่งเศสก็จะพูดฝรั่งเศสได้และอีกภาษาหนึ่งเนี่ยส่วนมากเขาก็จะพูดภาษาเยอรมันหรือว่าภาษาได้เพราะว่าเกิดแบบอยู่ที่เจนีวาแล้วได้งานอยู่ที่ซังกาเลนซึ่งเขาพูดเยอรมันอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใช้เยอรมันเพราะฉะนั้นส่วนมากเขาก็จะพูดกันได้2-3ภาษาค่ะสวิตไม่มีภาษาของตัวเองไม่ค่ะไม่มีเขาไม่ได้เลือกภาษาที่จริงๆที่สวิตเขาจะเรียกว่าสวิตเยอรมันค่ะจะมีภาษาเป็นเขาเรียกว่าสวิตเยอรมันเป็นเยอรมันแบบสวิสแต่ก็คือเราเลือกเรียนภาษาเยอรมันได้เราก็ค่อยมาเรียนเพิ่มเติมเป็นสวิตเยอรมันอีกทีหนึ่งแบบนี้ค่ะ ครั้ง